สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยครับ วันนี้เรามีเรื่องราวของวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะแค่เคยได้ยินชื่อผ่านๆแต่ไม่เคยรู้เลยว่าเบื้องหลังของมันเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองประวัติศาสตร์ของดินแดนแถบนี้ไปเลย วัตถุที่ว่านี้ก็คือกลองมโหระทึกครับ
ใช่ค่ะ กลองสำริดโบราณที่อายุมากกว่า 2,000 ปี แต่เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก มันคือเรื่องของเทคโนโลยีล้ำยุค ความเชื่อที่ซับซ้อน แล้วก็งานศิลปะชั้นครู
และที่สำคัญที่สุดเลย คือเราจะมาเปิดหลักฐานที่มันพลิกความเชื่อเดิมๆที่บอกว่า เราเป็นแค่ผู้รับวัฒนธรรมมาจากที่อื่น
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นสำคัญคือ จากเดิมที่เรามองว่ากลองมโหระทึกเนี่ยเป็นของนำเข้าจากเวียดนาม ตอนนี้เรามีหลักฐานที่ชี้ชัดเลยว่า ดินแดนประเทศไทยเนี่ยแหละคือหนึ่งในศูนย์กลางการผลิตที่สำคัญมากๆ แห่งหนึ่งของโลกยุคโบราณเลยทีเดียว
โอ้โห แค่เกริ่นมาก็น่าตื่นเต้นแล้วครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยปริศนาที่ซ่อนอยู่บนกลองใบนี้กันเลยดีกว่า ผมขอเริ่มจากคำถามที่ง่ายที่สุดก่อนเลย กลองมโหระทึกเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
อธิบายง่ายที่สุดนะคะ มันคือกลองที่ทำจากโลหะสำริดค่ะ เป็นโบราณวัตถุที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของยุคโลหะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย แต่ความไม่ธรรมดาของมันอยู่ที่กระบวนการสร้าง
กระบวนการสร้าง
ใช่ค่ะ การจะหล่อโลหะชิ้นใหญ่ แล้วก็มีรายละเอียดซับซ้อนขนาดนี้ได้เมื่อ 2,500 ปีก่อนเนี่ย มันต้องใช้เทคโนโลยีที่สูงมาก มันบอกเราว่าสังคมยุคนั้นต้องมีความซับซ้อน แล้วมีช่างฝีมือเฉพาะทางเกิดขึ้นแล้ว
แสดงว่ามันคงไม่ใช่ของที่แบบว่าทุกบ้านจะมีได้แน่
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ สันนิษฐานกันว่าผู้ที่ครอบครองได้ต้องเป็นผู้นำชุมชน หรือผู้มีอำนาจระดับสูงเท่านั้น
ๆ ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ใช้ในพิธีกรรม
ถูกต้องค่ะ ใช้ในพิธีกรรมสำคัญสัมพันธ์อย่างพิธีขอฝน ซึ่งสำคัญมากกับสังคมเกษตรกรรมสมัยนั้น การมีกลองมโหระทึกก็เหมือนมีอำนาจควบคุมความเป็นไปของธรรมชาตินั่นแหละค่ะ
ด้วย แล้วในทางโบราณคดีเวลาเจอกล่องพวกเนี้ยเขามีวิธีจำแนกประเภทมันยังไงบ้างครับ หน้าตามันเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่า
ไม่เหมือนกันทั้งหมดค่ะ มีการจัดจำแนกที่เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวาง โดยนักวิชาการชื่อฟรัสเฮเกอร์ เขาแบ่งเป็น 4 แบบหลักๆ แต่แบบที่เก่าแก่และสำคัญที่สุดที่พบในไทยคือแบบ HERI หรือเฮเกอร์ 1
เฮเกอร์1
ใช่ค่ะ ต้นแบบของมันมาจากวัฒนธรรมดงเซินทางตอนเหนือของเวียดนาม ลักษณะเด่นๆ ที่เห็นปุ๊บรู้เลยคือ รูปทรงจะแบ่งเป็น 3 ส่วนชัดเจนมาก คือส่วนหน้ากลอง ตัวกลองแล้วก็ส่วนฐานที่ผายออก
โอเคครับ พอจะเห็นภาพโครงสร้างของมันแล้ว คราวนี้มาถึงส่วนที่ผมว่ามันน่าทึ่งที่สุด ลวดลายบนหน้ากลอง มันเหมือนกับคนโบราณพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเราเลย มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือภาษาภาพจากโลกโบราณดีๆ นี่เอง บนหน้ากลองแบบ HEGER I จะมีโครงสร้างลวดลายที่เป็นแบบแผนชัดเจนมาก ตรงกลางสุดเลยนะคะ จะเป็นลายดาว
ลายดาว หรือบางทีก็เรียกลายพระอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะมีอยู่บนกลองทุกใบเลย เป็นสัญลักษณ์หลักที่สำคัญที่สุด ถัดออกมาก็จะเป็นแถบของลายเลขาคณิตง่ายๆ ใช้คั่นระหว่างแถบลายอื่น แล้วก็จะเป็นแถบของลายนกบิน ซึ่งส่วนใหญ่จะบินทวนเข็มนาฬิกา
น่าสนใจ
แต่ส่วนที่พีคที่สุดก็คือแถบลายอิสระค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นเหมือนหน้าต่างที่เปิดให้เราเห็นวิถีชีวิตและความเชื่อของพวกเขา
ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจจริง ๆ ในลายอิสระ มีลายที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดอยู่ นั่นคือลายคนสวมขนนก
ลายนี้สำคัญมากค่ะ นักโบราณคดีส่วนใหญ่ตีความตรงกันว่า นี่คือภาพของหมอผี หรือผู้นำทางจิตวิญญาณในพิธีกรรม
การสวมขนนกนี่มันมีความหมายพิเศษยังไงครับ
คือเขามีความเชื่อว่านกคือสัตว์ที่เป็นสื่อกลาง สามารถเดินทางระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของบรรพบุรุษหรือสิ่งเหนือธรรมชาติได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการตีกลองมโหระทึกในพิธีก็อาจจะเปรียบเสมือนยานพาหนะที่ใช้เดินทางสู่โลกวิญญาณค่ะ
อย่างนี้นี่เอง และที่บอกว่ากลองที่พบในไทยมีความพิเศษมันต่างจากต้นแบบที่เวียดนามยังไงครับ
นี่คือประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ จากการศึกษาลวดลายอย่างละเอียด เราพบว่าลายคนสวมขนนกที่พบในไทย มีการคลี่คลาย
มีวิวัฒนาการ
ใช่ค่ะ จากลายที่ดูเหมือนจริงมากๆ ไปสู่ลายที่เป็นนามธรรมมากขึ้น แต่จุดที่บ่งชี้ชัดเจนที่สุดคือ เราพบลายคนสวมขนนกในท่านั่ง
ท่านั่ง
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ไม่เคยปรากฏในเวียดนามเลย นี่คือหลักฐานชิ้นแรก ๆ ที่บอกเราว่า ช่างฝีมือในดินแดนไทยไม่ได้แค่ลอกเลียนแบบ แต่มีการสร้างสรรค์ ตีความรูปแบบศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมา
เดี๋ยวสิครับ นอกจากลายวาดแล้ว ผมเห็นว่าบางทีมันมีเหมือนตุ๊กตาตัวเล็กๆ แปะอยู่บนหน้ากลองด้วย
ใช่ค่ะ เป็นประติมากรรมลอยตัวเล็ก ๆ ที่ขอบกลอง ส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือรูปกบ
อ่า ใช่ใช่รูปกบซ้อนกัน
ใช่ค่ะ กบซ้อนกัน 4 ทิศ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สากลที่เข้าใจได้ง่ายมากว่าเกี่ยวข้องกับฝนและความอุดมสมบูรณ์ แต่
แต่อะไรครับ
กลองบางใบที่พบในไทย กลับเจอสิ่งที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือประติมากรรมรูปหอยค่ะ
โอ้รูปหอยเหรอครับ ไม่ใช่กบ ทำไมถึงกลายเป็นหอยได้ล่ะครับ
นั่นคือคำถามที่นักโบราณคดีก็ยังขบคิดกันอยู่ค่ะ แต่การปรากฏของรูปหอย ซึ่งไม่พบในแหล่งวัฒนธรรมดงเซินต้นฉบับเลย มันยิ่งตอกย้ำว่าคนท้องถิ่นในดินแดนไทย มีการปรับเปลี่ยนสัญลักษณ์ ให้เข้ากับความเชื่อหรือสภาพแวดล้อมของตัวเอง นี่คืออีกหนึ่งลายเซ็นที่บ่งบอกถึงความเป็นท้องถิ่นนิยมเลยค่ะ
สุดยอดจริง ๆ ครับ แต่ทั้งหมดนี้มันก็ยังตอบคำถามไม่ได้อยู่ดีว่า ตกลงแล้วกลองพวกนี้มันมาจากไหนกันแน่ ซึ่งผมได้ยินมาว่ามีจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้ อยู่ที่การขุดค้นในจังหวัดมุกดาหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่ผ่านมาเราเชื่อฝังหัวกันมาตลอดว่ากลองพวกนี้เป็นของนำเข้า จนกระทั่งการขุดค้นที่แหล่งโบราณคดีโนนหนองหอ จังหวัดมุกดาหาร ได้เข้ามาเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล
เกิดอะไรขึ้นที่นั่นครับ
คือเรื่องของที่นี่มันค่อนข้างน่าเศร้านะคะ เดิมทีแหล่งโบราณคดีแห่งนี้ถูกพวกลักลอบขุดทำลายไปเยอะมาก สภาพคือพรุนไปหมด
โอ้โห
จนแทบไม่เหลือพื้นที่ดีๆ ให้นักโบราณคดีทำงานเลยค่ะ
และทีมงานทำยังไงต่อล่ะครับ
ทีมนักโบราณคดีจากกรมศิลปากรก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ ในปีพศ 2552 พวกเขาก็พยายามหาพื้นที่เล็กๆ ที่ยังรอดพ้นจากการรบกวน แล้วก็เริ่มขุดค้นอย่างเป็นระบบและระมัดระวังที่สุด
เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วสิ่งที่พวกเขาเจอก็เปลี่ยนทุกอย่าง
เจออะไรครับ
นอกเหนือจากโบราณวัตถุที่คาดว่าจะเจออยู่แล้ว อย่างพวกเศษภาชนะดินเผากำไลสำริดทีมขุดค้นได้พบกับจิ๊กซอว์ชิ้นที่ขาดหายไป นั่นก็คือชิ้นส่วนแม่พิมพ์ดินเผาสำหรับใช้หล่อกลองมโหระทึกค่ะ พบทั้งหมด 9 ชิ้น
เดี๋ยวนะครับ แม่พิมพ์เหรอครับ นี่มันเหมือนกับการที่เราเคยเจอแค่ตัวรถยนต์ แต่คราวนี้เราไปเจอโรงงานประกอบรถยนต์เลยนี่ครับ
<laughs> เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ ใช่เลยค่ะ มันคือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไปว่า มีการผลิตกลองมโหระทึกขึ้นในประเทศไทย
เมื่อประมาณ 2,100 ถึง 2,500 ปีก่อน
ถูกต้องค่ะ ดินแดนแถบนี้ไม่ใช่แค่ผู้ซื้อ แต่เป็นผู้ผลิตที่มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง
สุดยอดมาก
และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ลวดลายบนชิ้นส่วนแม่พิมพ์ ยังสามารถเอาไปเทียบเคียงได้กับลวดลายบนกลองที่เคยพบในพื้นที่ใกล้เคียงได้อีกด้วย
เป็นการยืนยันว่ากลองใบนั้นๆ Made in Thailand จริงๆ
ใช่เลยค่ะ
โอ้โห แค่การค้นพบแม่พิมพ์นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่นักโบราณคดียังไม่หยุดแค่นั้น ยังมีการนำวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยไขปริศนาให้ลึกไปกว่าเดิมอีก
ถูกต้องค่ะ เราอยากรู้ให้ลึกกว่านั้นว่าเทคโนโลยีของช่างท้องถิ่นเป็นอย่างไร เลยมีการใช้วิธีที่เรียกว่า XRF
XRF
X-ray fluorescence ค่ะ อธิบายง่ายๆ คือเหมือนเราเอาเครื่องสแกนเนอร์ยิงรังสี X ไปที่เนื้อสำริดแล้วเครื่องจะอ่านค่ากลับมาว่าในนั้นมีแร่ธาตุอะไรผสมอยู่บ้าง
คล้ายๆ การเช็คส่วนผสมโดยที่เราไม่ต้องทำลายวัตถุนั้น
เป๊ะเลยค่ะ
แล้วผลการวิเคราะห์มันบอกอะไรเราบ้างครับ
ผลมันน่าสนใจมากค่ะ ส่วนประกอบหลักของสำริดก็คือทองแดงกับดีบุก แต่เราพบว่ามีโลหะอีกชนิดที่ผสมอยู่ด้วยคือ ตะกั่ว ซึ่งพอเอาข้อมูลมาวิเคราะห์เปรียบเทียบกัน เราเห็นแนวโน้มที่ชัดเจนมากว่า กลองรุ่นเก่าๆ อย่างแบบ HEGER I จะมีปริมาณตะกั่วสูง
ครับ
แต่กลองรุ่นที่ใหม่กว่า หรือที่คาดว่าผลิตขึ้นในท้องถิ่น จะมีปริมาณตะกั่วลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ทำไมปริมาณตะกั่วถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ การที่มันลดลงมันบ่งบอกอะไร
ในเชิงโลหะวิทยา ตะกั่วมีคุณสมบัติช่วยลดจุดหลอมเหลวของสำริดค่ะทำให้ตอนเทโลหะร้อนๆมันจะไหลเข้าสู่แม่พิมพ์ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้ว
การที่ช่างท้องถิ่นรุ่นหลังๆ ใช้ตะกั่วน้อยลง มันสามารถตีความได้ว่า พวกเขาอาจจะพัฒนาเทคโนโลยีเตาหลอม ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาก
คือทำอุณหภูมิได้สูงขึ้น
ใช่ค่ะ สูงขึ้นแล้วคงที่ขึ้น จนไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสารตะกั่วมาช่วยมากเท่าเดิม
สุดยอดเลย นี่คือหลักฐานของพัฒนาการทางเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นเองในท้องถิ่นจริง
ใช่ค่ะ มันทำให้เราเห็นภาพของบรรพบุรุษของเราในมุมใหม่ จากผู้เสพเทคโนโลยีกลายเป็นผู้สร้างนวัตกรรมเลย
ๆ เบื้องหลังการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ผมเชื่อว่ามันต้องมีเรื่องราวของผู้คนในพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแน่ ๆ มีเรื่องราวอะไรสนุกๆจากภาคสนามบ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ เรื่องราวพวกนี้ทำให้โบราณวัตถุมีชีวิตขึ้นมาเลย มีเรื่องหนึ่งที่น่าประทับใจมากคือ การค้นพบกลองใบใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่จังหวัดมุกดาหาร
ใบใหญ่ที่สุดเลย
ใช่ค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางตั้ง 95 เซนติเมตร กลองใบนี้ถูกพบในที่นาของคุณยายชม ซึ่งท่านมีน้ำใจมาก พอเจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุย ท่านก็เต็มใจมอบให้กรมศิลปากรโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ เลยค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกดีจังเลยครับ แล้วมีเรื่องที่ท้าทายบ้างไหมครับ
มีค่ะ หัวเราะ มีอีกเคสหนึ่งคือชาวบ้านไปเจอกลองอีกใบ ตอนแรกนึกว่าเป็นตะกร้าเก่าๆ แต่พอรู้ว่าเป็นของโบราณเท่านั้นล่ะค่ะ
กลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์
ใช่เลยค่ะ กลายเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน มีการนำแป้งมาทามาถูขอหวยกัน
<laughs> อ้าวแล้วอย่างนี้ทำไงล่ะครับ
แล้วดันมีคนถูกจริงๆซะด้วย
ชิงรอครับ
จริงค่ะ ตอนนั้นทีมงานก็ปวดหัวเลย <laughs> คือเราก็ดีใจที่ชาวบ้านเห็นคุณค่า แต่มันกลายเป็นคุณค่าในทางให้โชคให้ลาภไปซะนี่
การเจรจาก็คงจะยากน่าดู
ยากมากค่ะ ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์เลย ต้องเข้าไปแบบให้เกียรติความเชื่อของเขา ค่อยๆ พูดคุยทำความเข้าใจกันเป็นสัปดาห์เลยค่ะ ว่าสมบัติชิ้นนี้ถ้าได้ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ จะสร้างประโยชน์ให้คนทั้งประเทศได้ศึกษาเรียนรู้ไปอีกนานแสนนาน
น่าสนใจมากครับ จากวัตถุสำริดโบราณชิ้นเดียว เราได้เดินทางผ่านการถอดรหัสลวดลาย ไปสู่การค้นพบที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ และได้เห็นว่าวิทยาศาสตร์ สามารถเปิดเผยเรื่องราวเทคโนโลยีเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนได้อย่างไร
ใช่ค่ะ เรื่องราวของกลองมโหระทึกในประเทศไทย จึงไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ของการรับวัฒนธรรมจากภายนอก แต่เป็นเรื่องราวของการปรับใช้ สร้างสรรค์ และพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาเอง จนเกิดเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นที่น่าภาคภูมิใจมากๆค่ะ
ผมมีข้อมูลทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ คือมีข้อมูลระบุว่าปัจจุบันนี้ชนเผ่าบางกลุ่ม เช่นชาวกะเหรี่ยง ยังคงใช้กลองมโหระทึกในพิธีกรรมสำคัญสำคัญของพวกเขาอยู่
อืม
นี่มันอาจจะหมายความว่าเสียงของกลองโบราณเหล่านี้ มันยังไม่เคยเงียบหายไปไหนเลยนะครับ
เสียงสะท้อนแห่งความเชื่อยังคงดังก้องอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนในปัจจุบัน
ใช่ครับ มันทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า ยังมีมรดกจากอดีตอีกมากมายแค่ไหน ที่ยังคงมีชีวิตและซ่อนตัวอยู่รอบๆเรา รอวันที่จะถูกค้นพบและทำความเข้าใจสำหรับวันนี้เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยหมดลงแล้วครับ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ